อ่ะโอเคครับ เรามาดูเนื้อหาในหัวข้อที่ หนึ่ง ครับผม พี แอล ซี คืออะไรอ่ะ พี แอล ซี ย่อมาจาก Programmable Logic Controller นะครับอ่า Programmable Logic Controller คืออะไรอ่ะก็คืออ่ะผมจะแปลให้ดูนะครับผมอ่าภาษาอังกฤษแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าเนาะครับโอเคก็จะเป็น Controller ก็คืออะไรครับตัวควบคุม ตัวควบคุม Logic Logic ก็คืออะไรก็แปลว่าตรรกะแล้วเนาะตรรกะถ้าเป็นทางไฟฟ้าเราก็จะเป็นอะไรครับ Logic ก็คือ ศูนย์ หนึ่งอ่าศูนย์อ่ามีศูนย์เดี๋ยวนะครับโอเคมีศูนย์แล้วก็มีหนึ่งใช่ไหมครับมีศูนย์แล้วก็มีหนึ่งอ่าก็คือศูนย์ก็คือดับหนึ่งก็คือติดหรือว่ามีไฟอ่าก็จะประมาณนี้อ่า Programmable ก็คือเป็นโปรแกรมที่สามารถอ่าอะไรครับโปรแกรมได้ควบคุมได้อะไรประมาณนี้เนาะอ่าโอเคก็เป็น controller ตัวควบคุมไฟติดดับที่สามารถโปรแกรมได้นั่นเองครับโอเคอ่ะเรามาดูหน้าต่อมาครับอ่ะหน้าต่อมาก็จะเป็นตัว พี แอล ซี เนาะแต่ละค่ายแต่ละรุ่นอ่าทางซ้ายมือสุดเราก็จะเป็นของฝั่งของเยอรมนีก็คือเป็นซีเมนเนาะฝั่งเขียวๆเทาๆอย่างนี้เนาะอ่าก็จะเป็นของซีเมนอ่าซีเมนนี่ก็โปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็น T I A Portal นะครับผม T I A Portal ทุกวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีถึงเวอร์ชันเท่าไหร่แล้ว สิบเจ็ด สิบแปด แล้วมั้งครับอ่าไม่แน่ใจแต่ผมใช้ สิบหก อยู่อ่า T I A Portal ครับผมก็เอาไว้โปรแกรมอะไรครับเอาไว้โปรแกรมไว้เขียนภาษา Ladder ควบคุมตัว พี แอล ซี ของ Siemens นะอ่าแต่ละรุ่นก็จะมีอะไรครับซอฟต์แวร์ที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละรุ่นไปเนาะอ่าโอเคแต่การทำงานหลายๆอย่างหรือว่าภาษาที่ใช้ก็จะเหมือนเหมือนกันเนาะเราแค่ศึกษาอะไรครับศึกษาหน้าต่างของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออ่าโอเคต่อมาก็จะเป็นตัว พี แอล ซี นะครับผมของ Mitsubishi ที่เราใช้ในคอร์สคอร์สนี้เนาะก็จะเป็นตัว พี แอล ซี Mitsubishi ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันครับมีทั้งตระกูลเอ เอฟ เอ็กซ์ ตระกูล เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู ตระกูล Q โอ้โหตระกูล แอล ซี พี ยู เยอะแยะเลยครับถ้าเป็นตัวตัวของเจ้าตัว Mitsubishi อ่า ซีเมนก็เยอะเหมือนกันอ่าอันนี้นำมาให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะสำหรับอันนี้ก็จะเป็น Schneider อ่า Schneider ก็มีหลายรุ่นหลายอันนี้ให้เลือกใช้ครับ Allen Bradley อ่า Fatek อ่าก็ว่าไปมีเยอะแยะครับอันนี้เอานำมาให้ดูให้ชมคร่าวๆเนาะโอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม พี แอล ซี อ่ะถ้าเราพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับผม พี แอล ซี ก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งเนาะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งครับผมที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเครื่องจักรหรือว่า เราจะเอามันไปเปิดปิดอะไรสักอย่างครับแค่ศูนย์ติดกับดับเนาะเหมือนสวิตช์ไฟนี่แหละครับแต่เราสามารถโปรแกรมให้มัน ติดเป็นเวลาหรือว่าดับเป็นเวลาได้ตามที่เราต้องการเนาะ ก็คือ เป็นระบบ sequence ตามลำดับติดปุ๊บปุ๊บแล้วก็ให้นี้ติดปุ๊บอันนี้ติดปุ๊บก็ให้อันนั้นดับอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นระบบ อะไรประมาณนี้ครับผมโอเคภาษาที่ใช้ควบคุม พี แอล ซี ก็คือภาษา Ladder Diagram เนาะ ภาษา Ladder Diagram หรือที่เราเรียกว่า ภาษา Ladder อ่า Ladder ก็ใช้ควบคุม พี แอล ซี ครับผมอ่า โอเคก็จะประมาณนี้เนาะมันก็เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแหละครับ พี แอล ซี เนาะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่ใช้โปรแกรมเขียนหรือว่าควบคุมให้มันสั่งการตามที่เราต้องการ โอเค อันนี้ อ่ะมาดูภาพนี้ครับ ภาพนี้ก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่เราจะนำ พี แอล ซี ไปควบคุมเนาะ หลักๆเลยก็ต้องมี พี แอล ซี แหละ เห็นไหมครับสังเกตดู process ครับอันนี้เป็น conveyor เนาะลำเลียงขวดภาชนะเพื่อที่จะไปบรรจุครับ พี แอล ซี ก็จะอยู่ในขั้นตอนตั้งแต่เริ่มเลยก็คือ conveyor เนาะลำเลียงขวดมาไปจนถึง บรรจุบรรจุ บรรจุของเหลวอะไรก็ช่างครับใส่ภาชนะเนาะแล้วก็เลื่อนไปอีก station หนึ่งก็อาจจะเป็น packing อะไรก็ว่าไป ก็จะ เป็นหน้าที่ของ พี แอล ซี ที่ต้องใช้ควบคุมเนาะควบคุม โหลดในอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้ครับผม ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆเนาะ เพื่อเล่นให้เราได้รู้ภาพ overview สักหน่อย โอเค อันนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์พวกนี้ก็จะมีซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์เป็นของมันหรืออาจจะเอา พี แอล ซี เขียนเลยก็ได้แต่หลักๆก็จะมีซอฟต์แวร์เป็นของตัวมันเองนั่นแหละครับ ซอฟต์แวร์เป็นของมันตัวมันเองอ่าแล้วก็จะมีซอฟต์แวร์หลักอ่าเดี๋ยวผมมาดูนะครับ ซอฟต์แวร์หลักอันนี้เป็นซอฟต์แวร์หลักเนาะ main main อันนี้เป็นซอฟต์แวร์อะไรครับซอฟต์แวร์ของพวกหุ่นยนต์เนาะแต่ละตัว ซอฟต์แวร์ปุ๊บก็จะอาจจะส่งค่าอะไรเข้าไปที่ พี แอล ซี ที่เป็น main หลักอ่า เพื่อที่จะไปอะไรครับเพื่อที่จะไปให้ พี แอล ซี สั่งการส่งข้อมูลหรือว่าทำเป็นระบบ SCADA อะไรหลายๆอย่างอะไรครับส่งข้อมูลให้ไปอะไรครับ ให้ไปขับ ให้ไปขับสายพานลำเลียงอ่าสมมติว่าอันนี้เป็นลายประกอบรถเนาะมันก็จะมีไหลมาเรื่อยๆใช่ไหมครับอ่าก็ส่งข้อมูล ให้ไปให้สายพานเนาะให้ พี แอล ซี ไปสั่งการสายพานให้มันทำงาน ให้มันทำงานร่วมกันได้อ่าอะไรประมาณนี้โอเคครับอ่าก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า อ่าอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมอของ Siemens ครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าตาของตัว T I A Portal เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันอะไรนะครับ T I A Portal ก็จะเป็นเวอร์ชันคล้ายๆกันเนาะ หน้าตาคล้ายๆกันอย่างนี้แหละครับ ก็จะมีเวอร์ชันหลายๆเวอร์ชัน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษา Ladder Diagram เนาะที่ทุกๆ พี แอล ซี ต้องใช้เหมือนเหมือนกันเนาะ นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นภาษานี้ครับ นี่ทุกๆ พี แอล ซี ก็ต้องมีเหมือนกัน ก็เป็นหน้า Contact เอ็น โอ ปกติเปิดอะไรประมาณนี้หลายๆอย่างเราจะไปเรียนกันในหัวข้อของ Ladder Diagram เนาะอันนี้ให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับมาดูต้นกำเนิดสักหน่อยครับ ต้นกำเนิดเมื่อ หนึ่งเก้าหกแปด อ่า พี แอล ซี สมัยก่อนดูใหญ่มากเลยนะครับ เป็นวงจรที่ดูแล้วซับซ้อนเนาะ ดูแล้วซับซ้อนยากที่จะเข้าถึง เป็นวงจรรีเลย์เนาะ อะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็คือ relay logic เห็นไหมครับ relay logic ก็คือเป็นหน้า contact สัมผัสแล้วนะครับ ตอกแตกตอกแตกอ่า logic ติดดับติดดับอ่าเยอะแยะเลยครับอ่าแต่ก่อนเป็นรีเลย์ครับ แต่ทุกวันนี้ย่อขนาดปุ๊บพัฒนามาก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ จนมาถึงยุคยุคนึง แล้วก็มาเป็นรุ่น compact ก็คือกระทัดรัดเห็นไหมครับ เอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาอยู่ในตัว พี แอล ซี นี้สามารถทำได้หลายอย่างโอเค นี่ก็จะเป็นรุ่นที่เราใช้กันในปัจจุบันเนาะอ่ะเรามาดูโครงสร้าง พี แอล ซี สักหน่อยครับอ่าโครงสร้าง พี แอล ซี พี แอล ซี ก็เหมือนคอมพิวเตอร์แหละเนาะอ่าก็มีอะไรครับ มี Memory มีโปรแกรม มี Data อ่านี่ครับ Central Processing Unit อ่าก็คือหน่วยของความจำหน่วยอะไรก็ว่าไปอ่าการที่เราจะให้อ่าหรือว่าการที่เราจะ activate ตัว พี แอล ซี เราก็ต้องมีแหล่งจ่ายเนาะก็คือ power supply นะครับ power supply เนาะ power supply จ่ายไฟให้ตัวด้าน input เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายเนาะด้าน output อ่าด้าน input ด้านนี้ก็คือเป็นตัวรับอะไรครับ รับสัญญาณจากอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์หรือว่าเซนเซอร์อนาล็อกดิจิตอลอะไรก็ว่าไปเยอะแยะก็จะอีกเรียกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าก็คืออะไรครับ physical physical input ก็คือ input ทางกายภาพ ทางกายภาพก็คือมันสามารถอะไรครับ สัมผัสหรือว่าอะไรได้เนาะก็คือพวกสวิตช์พวกอะไรประมาณนี้เนาะอ่าโอเค พอสวิตช์ input เข้ามาปุ๊บอ่าพอเราไปอะไรครับ พอเราไป active มันปุ๊บก็จะทำให้ไฟไหลเข้ามาอ่าเราไปกดสวิตช์เนาะอ่าไฟเข้ามาที่โปรแกรม ซี พี ยู มันอ่าที่เราได้โปรแกรมไว้อ่าเราสมมุติว่าผมโปรแกรม เป็น ladder ไว้อย่างนี้เนาะกดปุ๊บแล้วก็ให้ output ทำงานเลย ก็เป็นอาจจะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะเรายังไม่เรียนเนาะครับ ให้ดูคร่าวๆ เอ็กซ์ หนึ่ง ถ้าเราโปรแกรมข้างใน ladder เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง อันนี้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นี่เฉพาะของตัว พี แอล ซี Mitsubishi นะครับผมถ้าเป็น ตัวอื่นก็อาจจะเป็น อย่างอื่นไปอันนี้เขาเรียกว่า operand อ่า operand อ่า operand ของ พี แอล ซี Mitsubishi ก็จะเป็น X แต่ถ้าเป็นของ Siemens ถ้าเป็น input ก็จะเป็น I อ่า out ก็จะเป็น Q อ่าแต่ของ Mitsubishi นี่ถ้าเป็น input operand ก็คืออะไรครับ X out ก็คือ Y อ่าอะไรประมาณนี้ โอเค รับเข้ามาปุ๊บ อ่ากดปุ๊บผมโปรแกรมให้มันถ้ามีไฟเข้ามาปุ๊บก็ให้ output ติดเลยอ่าก็เป็น วาย ศูนย์ เนาะ อ่าเราก็ถ้าเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง อย่างนี้เราก็ต้องต่อเลยครับเราก็ต้องต่อ ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง เนาะที่ช่อง เอ็กซ์ หนึ่ง เราต้องต่อสวิตช์หรือว่าอะไรที่ช่อง เอ็กซ์ หนึ่ง เพื่อรับสัญญาณเข้ามา ปุ๊บเราก็ไปส่งออกที่ วาย ศูนย์ วาย ศูนย์ เราก็ต้องเอาโหลดมาต่อที่อะไรครับใช้งาน วาย ศูนย์ เราก็ต้องต่อโหลดที่ วาย ศูนย์ เนาะ อ่าก็สามารถไปต่อได้กับสัญญาณไฟออกไปมอเตอร์ lamp แล้วก็พวก buzzer เสียงอะไรต่างๆอ่า ก็จะประมาณนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็น output physical อ่า physical output อ่าก็คือ output ทางกายภาพอะไรก็ว่าไปครับผมประมาณนี้ อ่า โอเคอันนี้ก็เป็น optical isolate เนาะก็คือส่วนแบ่ง เฉยๆ อ่ะการที่จะโปรแกรมได้เนาะอ่าลืมไปเลยการที่จะโปรแกรมได้ก็ต้องอะไรครับก็ต้อง มี programming device เนาะก็คืออุปกรณ์ที่เราจะ ป้อนข้อมูลให้มันทำงานแหละครับอ่าก็เป็นคอมพิวเตอร์พวก คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราเนี่ยแหละครับอ่าก็เสียบสายต่อเข้าไป โปรแกรมก็ต้องมีซอฟต์แวร์ของมันเนาะซอฟต์แวร์ในนี้ปุ๊บอ่าก็โปรแกรมโหลดเข้าไปแล้วให้ พี แอล ซี ทำงาน ก็จะประมาณนี้ครับผมอ่าสำหรับโครงสร้าง พี แอล ซี เนาะเราจะไปลงรายละเอียดลึกในหัวข้อถัดไปนะอันนี้ผมแค่ คล้ายๆกับ overview ให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นประมาณนี้อ่า เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดลึกๆที่หัวข้อของการ wiring พี แอล ซี เนาะถึงจะได้รู้ละเอียดขึ้นมา ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคหัวข้อถัดไปเราก็จะไปเรียนเรื่อง ladder diagram เนาะ สำหรับคลิปนี้หัวข้อที่หนึ่งครับผมขอ จบ นำเสนอแค่นี้ครับผม